เปิดวาร์ปสาวข้างกายโตโน่สวยไม่ธรรมดาทริปเซี่ยงไฮ้แฮปปี้เวอร์สะดุดตาเธอคือใคร เปิดวาร์ปสาวข้างกายโตโน่สวยไม่ธรรมดา ท่ามกลางกระแสจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่ภาคินและนิชาณัฐนิชาที่ยังไร้คำตอบ แต่ล่าสุดมีภาพอบอุ่นจากทริปเซี่ยงไฮ้ของโตโน่กับครอบครัว ที่ออกมาให้แฟนๆได้ชื่นใจกัน โดยต้องตาน้องสาวคนสนิทได้โพสต์ภาพโมเมนต์ครอบครัวลงในอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมนัดแฟนหนุ่มของเธอ งานนี้แม้ว่าจะไร้เงาของนิชาแต่บรรยากาศทริปก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น น่ารักแบบครอบครัว ค่ะและแล้วสาวที่สวยสะดุดตาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เธอคือน้องสาวของโตโน่ภาคินนั่นเองค่ะ และทริปนี้ก็เป็นทริปครอบครัวที่พากันไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้แม้ว่าจะไม่มีนิชาไปด้วย แต่ทุกคนก็มีความสุขแฮปปี้เพราะเป็นทริปที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเราไปชมภาพของพวกเขากันเลยนะคะ เชื่อว่าสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบในตัวของนักแสดงหนุ่มโตโน่จะต้องชอบทริปนี้อย่างแน่นอนค่ะ